สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ทีมโรงเรียนประชาชื่นครับ มันมีนักเรียนบุกมาถึงถิ่นเลยครับ
โดนเอาหน่อย
ระบูตองระบูตองระบูตอง
ชุบกูก่อน
เรียบร้อยเจ็บ เจ็บหนักเจ็บ
เจ็บพ่อเจ็บแม่มึงอะ
เฮ้ย
ชุบก่อน
มึงด่ากู
เฮ้ย
กูให้แบนนะมึง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้โหไอ้เหี้ย หายละ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบก่อนแดงแดง
แดงแม่งอะ
เอาไอ้สัตว์ผมมึงแดงอ่ะ
เอ้าไหนบอกร่วมมือกันไอ้เหี้ย
เอามือเหี้ยมาบุกกูเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับผม เอาดิโอ้โหทำไมทีมมันเยอะจังวะ เฮ้ย เกินไป เวน
เรียบเลย
อ่อนว่ะไอ้เหี้ยกากทีมกาก ปั๊มหน่อยทีเพื่อนปั๊มหน่อยปั๊มกูหน่อยเพื่อน
จริงอันนี้จริงอันนี้
เร็ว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 
เฮ้ยเพื่อนชุบกูดิกูอะตัวตึง เออ เออสามมึงพาขึ้นมาทำเหี้ยอะไรไอ้สันนี่แอบ ไอ้สัน
มาดิ
ไอ้เหี้ยแดง
มึงใส่ชอบมาชุบกูดิ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
กู
คลิกขวาไว้คลิกขวาไว้
คลิกพ่อคลิกแม่มึงอะ
คลิกแม่งอะไอ้เหี้ย
ว่าไอ้เขียวไอ้เขียวเป็นไอ้เขียว ไอ้เขียวจ๋าไอ้เขียวไปไหนจะเขียว
โคยเป็นโคยอะไรอ่ะ เป็นโคยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเป็นโคยอะไรครับ
อ๋อพี่ด่าผมทำไมครับ
แล้วเป็นโคยอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็นควายอะไรผมเป็นคน
มึงอ่ะ แล้วเป็นโคยอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็นควายผมเป็นคน
มึงอ่ะไอ้หน้าหินเป็นเหี้ยนะครับ
ผมไม่ได้หน้าหี
เป็นโคยอะไรครับ
หน้าควาย
ทำทรงใส่หนวดพ่องเป็นบางอาจารย์มั้งไอ้สัตว์
แล้วมึงเป็นโคยอะไรครับ
นายจันหนวดเขี้ยวปะเนี่ย
เออไอ้
สวัสดีครับนายจันหนวดเขี้ยว
ไอ้หัวแพลงก์ตอนไอ้เหี้ย
มึงอ่ะโคตรอ่อนเลย แล้วเป็นโคยอะไรครับ แม่งโคตรมันเลยว่ะ ชุบหน่อยดิ อ่อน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 
มึงเป็นโคยอะไรครับมึงเป็นโคยอะไร
เป็นโคยแล้วครับ
เป็นควยเลยครับ เป็นควยอะไร
นายจันหนวดเขี้ยวเป็นไร อันนี้มึงลูกนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ย
โคยแล้วครับ เป็นโคยแล้วครับ
ลูกนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ย
สวยมันเพื่อนฆ่ามันเพื่อน
จันหนวดเขี้ยวนะ
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
เอ้ากูตาย
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โง่ โง่ใช่ไหมไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
โง่เหี้ยอะไร
โอเค ประมาณนี้นะครับ